สบายดีจ้าพี่น้องสบายดีสุขสบายดีพี่น้องสวัสดีจ้าสวัสดีตอน บ่ายนะพี่น้องวันนี้เราก็มา อัปเดตสวนมันมาดูสวนมันสำปะหลังหลังจากที่ประมาเบิ่งเป็นเดือนแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่า ฝนตกซุมือหลายก็เลยออกมาเบิ่งว่ามันสิบวมบ่ กะหรือว่าสิล่มบ่กับ กำลังสิขายเบิ่งในสวนนี้เป็น มันริมโขงค่ะริมแม่น้ำโขงพี่น้องอันสวนอื่นนี่สิบ่ค่อยยากมาใดอันนั้นมันสิบ่แบบว่าสิบ่งามแล้วก็สิบ่ล่มเพราะปานใดแต่ถ้าเป็นมันสวนริมโขงนี่ บ่ต้องใส่ปุ๋ยบ่ต้องใส่หยังก็งามโพด แล้วก็ยามมันล่ม ก็เลยได้ออกมาเบิ่งจ้าพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้ว ล่มแน่นอนอันนี้นะกำลังย่างเข้าไปในสวนมันเด้นี่ ล่มแท้แน่นอนพี่น้องเพราะมันสวนนี่นี่ สิงามแห้ง งามเกินพิกัด มันหกเจ็ดเดือน เรื่องล่มนี่บ่ต้องถามถึงนะคะ ล่มเบิดละจ้า ฝนตกซุมือหลาย ตอยหัวใหญ่กะล่มคือเก่า ทั้งล่มทั้งบวม มีหัวอยู่บ่ เน่าบ่จัก เน่าอีหลี เน่าเบิดเลย เริ่มเน่าแล้วจ้ะพี่น้องเสร็จจังไดดีวะ มันปีนี้ฝนดีเกินไปค่ะบ่ได้ก้นดอกค่ะ เริ่มเน่าแล้ว ก้นขายเขารับซื้อแล้วบ่อยู่บ้านช่วง เน่าเบิด นี่พี่น้องมาดู ไม่เหลืออะไรให้ดูเลยค่ะ บ่เหลืออีหยังสิ้นดีแล้วจ้ะ ต้องถอนปลูกใหม่ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เสียดายเด้ มาเมื่อนั้นยังไม่ได้ลงปันนี่มาเมื่อนี้เบิดเบิดสวนเลยค่ะ น้ำตาซึมพี่น้องเอ้ย บ่ได้จังจักเม็ดบ่ได้จักเม็ดค่ะมันสวนนี่ค่ะ เสียดายมาดูซากเกินไปบ่ดิ สิถอนไปขายอยู่ใส่เด้ อยู่ลาวเขาจะบริขายช่วงนี้ติ บวมเบิดเลย เน่าเบิดเลยพี่น้อง ในมันนะงามอาจจะไปถักเน่าเบิดเลย อันนี้คือสวนมันสำปะหลังอยู่โขงนะพี่น้อง คือบ่มีสิทธิ์ได้เงินละละ คือจะได้ปลูกถิ่มซื่อๆ เพราะว่ามันบวมหมดแล้ว ล่มหมดแล้วก็บวมหมดแล้วเน่าหมดแล้วจ้ะ ปีที่แล้วยังได้ปีนี้บ่ได้ค่ะ เสียดายเนี่ย สวนมันเป็นน้อยๆ พี่น้อง เน่าหมดแล้วพี่น้อง เน่าหมดเลย แต่หัวใหญ่อยู่เด้ เน่าเลย เริ่มบวมเริ่มเน่าเลย แต่ว่าหัวใหญ่นะ เนี่ย เสียดาย อุตส่าห์ก็รับสื่อมันเนาะ ถอนขาย ถอนขายจักสิขายอยู่ไสพี่น้องเขาจะไม่ได้รับซื้อช่วงนี้ เน่าจนเบิดป้าล่มจนเบิด เบิดคำสิเว้ายิ้มบ่ออกเลยน้ำตาตกเลยค่ะ นางบ่ได้มาเบิ่งเดือนหนึ่งแล้วมันสวนนี่นะ ประมาณที่กับประมาณสามไร่ เนื้อที่สามไร่ค่ะริมแม่น้ำโขงค่ะ แต่ว่าตอนนี้บวมเบิดแล้วประมาณ ทั้งบวมทั้งล่มทั้งตายประมาณ คัดสิว่าได้ก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ก็คือสิบ่ได้ผลผลิตจากมันสวนนี้ แต่ยังไม่ได้ออกไปดูไอ้สวนที่ ติดถนนใหญ่ครับไป มันบวมเลยพี่น้อง ร้องไห้ทั้งน้ำตา พี่น้องเบิ่งแน่ มันพูดว่ามันงาม เผลอไปเดือนเดียว ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ยาก็บ่ได้ใส่ปลูกก็ปลูกความห่างผู้ ลงเบิดละจ้ะ ลงบ่พอแถมบวมซ้ำอีก บวมตายเบิดแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะค่ะ นี่ บ่เหลือจักหน่อยแล้วไปทางใดก็หมุนทางนั้น ป้า คัก เจ้าก็เห็ดข่อยคักแท้ฝนเอ้ย พายุเอ้ย ข่อยอยากให้ ก่อนเสียดายผลผลิตข่อย อะไรก็สิริมแม่น้ำโขง ว้า หมุนอุ้ยปุ้ย บันเทิงศิลป์พัฒนา หมุนออบยอม อันนี้บ่ล่มแต่ บ่อาจอาจจะบ่รอดบวมด้วยเหลืองเบิดเลย มันนี่เขาบ่ได้ใส่อหย่างเด้พี่น้อง บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่หยังเด้ แต่ว่ามันงามดินมันงาม หมดกันหมดกันไม่เหลือสักนิด บ่เหลือจักหน่อยเลยค่ะ อยู่นี่กระบวมค่ะ เหลืองไปแล้ว ป้าผมมาเบิ่งเดือนเดียว หมดแล้วพี่น้อง บ่เหลือยังให้ข่อยเลยค่ะ ล่มทุกซอกทุกมุม โอ้ ขาดทุน มันสวนนี้ขาดทุน อยากสิห้องให้ มันลมไปแล้วพายุเข้าติดต่อกันกระดอกกระเดีย หมุนคักหมุนแน่เลย นี่คือมันสวนของเพิ่น โหดพอ แต่สิเป็นมุมเทียนบ่งามกับสิย่างแน่จังหน่อยพี่น้อง แต่กระบวมแล้ว บวมหมดแล้วจ้ะ ทางสิรอดคือต้องถอนอย่างเดียวเนาะพี่น้องคันบ่ถอนก็บ่ได้ แต่บ่ว่าสิมีบอดซื้อป่ะ <coughs> สั้นกสิฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า มาเลาะเบิงสวนมันกับมาเลาะทางน้ำตานะคะ เพราะว่าล้มหมดแล้วค่ะ บ่เหลืออีหยังให้นางจักดีเลยค่ะ ฝากบรรยากาศสับนี้แหละพี่น้องฝนมาแล้วสิเมื่อฟ้าเมื่อ บรรยากาศไว้สับนี้เนอะเออจ้าพี่น้องขอบคุณสุขุสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจนะจ้า สวนนี่ของนางก็คือหมดสภาพเลยค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ